สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL กับผมชาติ HYPER PIXEL นะครับ วันนี้นะครับเรากลับมากับอีกหนึ่งอุปกรณ์ทางด้านการถ่ายภาพที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าใครที่เป็นสาย High Technology มีกล้องดีๆ กล้องแพงๆเนี่ยอุปกรณ์ตัวนี้ห้ามพลาด เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเลือกซื้อคุณภาพและคุณภาพเนี่ยจึงเป็นเรื่องค่อนข้างสำคัญนั่นเองครับ และอุปกรณ์ที่ผมพูดถึงนั้นก็เป็นใครไม่ได้เลยครับ นี่เลย Memory Card รุ่นแรงรุ่นตึงรุ่นดีนะครับ อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ ซึ่งตัวนี้เป็น Memory Card จากแบรนด์ที่มีชื่อว่า SUNEAST นะครับ แบรนด์มีชื่อเสียงจากประเทศญี่ปุ่นนำเข้ามาโดยบริษัท Advanced Photo System ประเทศไทย ตัวนี้เป็น CFexpress Type B ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ที่เราได้มา ก็เรียกได้ว่าเป็น memory ที่เน้นเรื่องของความเร็ว แล้วก็วัสดุที่แข็งแรงทนทานมาตั้งแต่สมัยยุค ซี เอฟ Card มาแล้ว แต่ไม่ใช่กล้องทุกตัวจะใส่ Memory Card สไตล์นี้ได้นะครับ ก็ต้องไปเช็คนะครับว่า Memory Card ของเพื่อนๆนั้นเป็น CFexpress Type B ได้หรือเปล่านั่นเองครับ เขามีนะครับหลายความจุด้วยกันนะครับ สตาร์ทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เนี่ยตัวนี้อยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะ รุ่นนี้ตัวนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ห้าร้อยสิบสอง ตัวนี้จะ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าในเรื่องของการ read write เนี่ยจะสูงกว่านะครับ ก็จะกลายเป็น read เนี่ยที่ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะบิต per sec write ได้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย เมกะบิต per sec หนึ่งเทราไบต์เนี่ยราคาอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัว หนึ่ง เทราไบต์ใครที่สนใจก็ไปลองซื้อกันดูได้นะครับ ข้างกล่องของเขาเนี่ยเขียนไว้เลยนะครับเนี่ยเป็นกล่องสีเงินเงินนะ SUNEAST Ultimate Pro รุ่น White Series เอส อี โอ้โห ชื่อยาวเป็นหางว่าวเลย ซึ่งตัวนี้มีการนะครับรับประกันนะครับในประเทศไทยเนี่ยนะฮะถึง ห้า ปี five year guarantee นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นเรื่องของการอ่านจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เมกะบิต per sec นะครับถูเร็วมากนะครับ เร็วมากๆ แต่ในการเขียนข้อมูลลงไปในตัวเมมเนี่ย ตัวนี้ได้สูงถึง ห้าร้อยห้าสิบ เมกะบิต per sec เลยทีเดียว สามารถเขียนในโหมดของ Movie Video นะครับ ได้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะบิต per sec เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถอัดวิดีโอ แปด เค RAW ได้อย่างสบายใจหายห่วงเลยทีเดียวครับอย่าว่าแต่ โฟร์ เค เลยตัวนี้แรงมาก เปิดผ้าอบมาดูกันเลยดีกว่า ปั๊มปั๊มอ่า แกะกล่องออกมาปั๊บ นี่เลยครับ ข้างในเขาก็จะออกมาเป็นแพ็คแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวกล่องตลับนี่ให้มาแบบนี้เลย ตัวเมมของเขาเนี่ยจะเห็นว่าหนา มีขอบเป็นโลหะ อันนี้ตามสไตล์ของ CFexpress Type B อยู่แล้ว ซึ่งจะไม่เหมือน เอส ดี card ที่เป็นพลาสติกนะ ในขณะเดียวกันครับ ตัวนี้สล็อตในการเสียบก็จะใหญ่ๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าคุณภาพหน้าตาดูดีแน่นอน อาจจะไม่เหมาะกับอุปกรณ์ขนาดเล็ก อย่างเช่นกล้อง Action Cam อะไรต่างๆ ใส่ไม่ได้นะจ๊ะ แต่อันนี้จะเหมาะกับพวกกล้องวิดีโอหรือกล้อง cinema ที่รองรับ CFexpress Type B นั่นเองครับ ตัวนี้ดูหน้าตาแบบนี้วัสดุแบบนี้แข็งแรงแข็งแกร่งแน่นอน คราวนี้มาลองดูการโยนไฟล์กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำการ Copy นะครับไฟล์นี้นะครับ และทำการเอาไปวางนะครับ ในฝั่งของตัว Memory Card นะครับ และเดี๋ยวลองดูซิว่าไฟล์ภาพนิ่งที่เป็นไฟล์ RAW นะครับ ขนาดความจุ สี่จุดหกสี่ กิกะไบต์ ตัวนี้จะใช้เวลาในการ เขียนลงไป เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ สาม สอง หนึ่ง อ่าตัวนี้ใช้เวลาไป สิบห้าจุดห้าเก้า หรือตีไปสัก สิบหก วินาทีเท่านั้นเลยครับ โอ้ถือว่าเร็วนะครับ อ่าคราวนี้มาดูในส่วนของการดึงไฟล์ภาพนี้นะครับ เข้าไปไว้ในตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่า ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเขียนข้อมูลนะครับ พบว่าใช้เวลาลงไปเพียงแค่ หก วินาทีกับอีก ยี่สิบ วิประมาณนั้นนะซึ่งถือว่าเร็วมากๆนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสอดคล้องสัมพันธ์กันกับตัวข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ถ่ายรูปเสร็จต้องการเอารูปโหลด แล้วเพื่อเตรียมออกไปถ่ายรูปต่อ ตัวนี้จะทำได้ค่อนข้างไว การเขียนข้อมูลก็จะใช้เวลามากกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ยังเป็นความเร็วนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ เมกะบิต per sec เนี่ยเพียงพอกับวิดีโอ แปด เค แน่นอนครับ คราวนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าถ้าเรามีกล้องอย่าง อาร์ ห้า Mark สอง นะครับ มันจะมีสล็อตของการเสียบ Memory Card นะครับ ก็เอาตัวโลโก้หรือสติ๊กเกอร์ชี้เข้าหาตัวเรานะครับ พอใส่เข้าไปเนี่ยให้เอานิ้วดันให้สุดครับ มันจะมีสวิตช์สีเทาๆนะครับ อยู่เป็นแท่งๆด้านข้างตรงนี้เห็นไหม มันก็จะสามารถกดตัวแท่งตัวนี้ให้ตัวเมมเด้งขึ้นมาได้ แล้วก็หยิบเมมออกแบบนี้นี่เองครับ อ่า คราวนี้นะครับเราได้ทำการตั้งตัวกล้องนะครับให้เป็นไฟล์ RAW สี่สิบห้า ล้านพิกเซลเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราได้ตั้งเป็น Electric Shutter นะครับ แล้วมาดูซิว่าเจ้าเมมตัวนี้ถ้าเรายิงไฟล์ RAW ที่ สี่สิบห้า ล้านพิกเซลเนี่ย มันจะยิงรัวรวดเดียวเนี่ยต่อเนื่องกันได้สูงสุดเนี่ยกี่เฟรมนะครับ จนกระทั่งมันยุติการ Recording นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่านะครับ ไปเลย สาม สอง หนึ่ง อ่าชะงักแล้วนะ ค้างแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับ เห็นไหมฮะ ไฟกำลังแดงๆเนี่ยนะฮะกำลังทำการเรียบเรียงนะครับ ไฟล์จาก buffer ลงไป เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าเรายิงไฟล์ RAW ไปแล้วเท่าไหร่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ไฟล์ครับสำหรับไฟล์ใหญ่แบบไม่บีบอัดเลยนะ คราวนี้เราลองเป็น JPEG กันบ้างดีกว่านะครับ เราได้ทำการเซตกล้องนะครับให้เป็น JPEG แบบไม่บีบอัดนะครับ เป็น JPEG ไฟล์ใหญ่ สี่สิบห้า ล้านพิกเซล เดี๋ยวมาลองดูกันว่ายิงรัวกันแล้วได้กี่ใบนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่าตอนนี้ขึ้น busy มาเรียบร้อยแล้ว ก็จะเห็นว่ามันยุติการ record แล้วนะ ไฟแดงๆกำลังวิ่งไลฟ์อยู่นะ แต่จริงๆระหว่างเนี้ย ถ้าเราหยุดไปสักวิสองวิก็ถ่ายต่อได้เลยนะ แต่ว่าอันนี้เราเอาแบบรวดเดียวเลย อ่า ออกมาเลขสวยมากเลยครับ ได้ ห้าร้อยสามสิบห้า ครับ ขนาดนี้นี่ก็ถือว่าเยอะมาก จริงๆแล้วมันยังไม่ได้สุดความสามารถด้วยนะ ถ้าเรารัวไปมันจะมีจังหวะที่มันหยุด แล้วก็ค่อยๆช้าลงเรื่อยๆ แต่ว่าอันเนี้ยเราเอาแบบแค่ตอนที่มันชะงักเนี่ยเราก็ยุติเลย เอาละคราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลอง format ทิ้งนะครับ แล้วเรามาลองอัดวิดีโอกันดูดีกว่านะครับ แปด เค นะครับ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คูณ สี่พันสามร้อยยี่สิบ ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด เฟรมต่อวินาทีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ record เป็นไฟล์ RAW นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ความบีบอัดจะอยู่สูงสุดเลยนะครับ อยู่ที่ สองพันหกร้อย เมกะบิต per sec เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตอนนี้เรา record วิดีโอไฟล์ RAW แบบสูงสุดเลยนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นดูให้ดีนะ นี่ดูให้ดีดูให้ดีอ่ากด record ปั๊บ หนึ่งตืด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 เรียบร้อยครับ buffer เต็มครับ mem เขียนลงไม่ได้แล้ว ตอนนี้เขียนว่าเป็น recording stopped นะครับ ซึ่งเราจะพบว่าไฟล์หนึ่งอ่ะ มันจะได้อยู่ประมาณสักสี่วิเอง อยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับ สาเหตุที่เป็นแบบนั้นอ่ะ เพราะว่าตัวข้อมูลในการเขียนเนี่ยของมันแค่ ห้าร้อยห้าสิบ เมกะบิต per sec แต่เมื่อกี้เราซัดเป็นไฟล์ RAW ใช่ไหม แต่ทีนี้ข้างกล่องเขาเขียนว่าสามารถ record วิดีโอ แปด เค ที่เป็นไฟล์ RAW ได้ คราวนี้เราลองมาเปลี่ยนตัวไฟล์ RAW ให้เป็น S RAW นะครับ ก็จะมีข้อมูลเนี่ยบีบอัดอยู่เพียงแค่ เก้าร้อยสามสิบ เมกะบิต per sec เท่านั้น โดยหลักการแล้วอันนี้ก็ต้อง record ได้ถูกไหม เออ เพราะฉะนั้นเราลองดูใหม่นะ วันแล้วก็ record เลยจ้า ตาบเขาให้ ก็จะเห็นได้ว่า record ได้แล้วนะ ยาวๆเลยนะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าก็ไม่เกินจริงอัดวิดีโอที่ แปด เค RAW ได้ แต่ไม่ใช่ แปด เค RAW ที่ระดับ สองพันหกร้อย เมกะบิต per sec ไม่สามารถทำได้ แต่ถ้าบีบอัดเยอะๆ แล้วข้อมูลมันต่ำ เหลือประมาณสัก เก้าร้อยแปดสิบ เมกะบิต per sec ซึ่งตอนนี้กำลังทำการเขียนตัวนี้อยู่ แปด เค RAW นะครับก็จะพบว่า record ได้เออเห็นไหมแสดงว่าถ้าใครใช้ แปด เค RAW นะ record ได้แต่ต้องเป็น แปด เค RAW ไฟล์เล็กหรือเป็น แปด เค RAW ที่บีบอัดแล้วข้อมูลเนี่ยมันไม่เยอะมากจนเกินไปเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องพิจารณา ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับเจ้าตัวนี้ทำการทดสอบใช้มาเรียบร้อยแล้วประสิทธิภาพโดยรวมเนี่ยอยู่ในเกณฑ์กลางๆค่อนไปทางมืออาชีพแล้วนะฮะถ้าเกิดใครจะเอาแรงกว่านี้ก็อาจจะต้องเป็นรุ่นที่มีความเร็วในการเขียนมากกว่านี้อีกสักหน่อยแต่ว่าแค่นี้ก็เหลือเฟือละสำหรับการใช้งานทั่วๆไปเรียกว่าโอ้โหน้อยคนมากที่จะไปถ่ายวิดีโอ แปด เค รอความบีบอัดสูงสุดนะแต่อาจจะต้องเป็น แปด เค รอที่เรื่องของการบีบอัดเยอะหน่อยนะครับเพื่อให้ความจุต่อวินาทีมันไม่สูงมากสัก เก้าร้อยแปดสิบ ที่เราใช้อยู่ก็ยังใช้ได้แต่พอขยับไป สองพันหกร้อย record ไม่ได้นะครับถ้าเป็นวิดีโอ โฟร์ เค นะครับจะเป็นทั่วไป สี่สองสอง สี่สองศูนย์ สิบ บิต แปด บิต อันนี้สบายผ่านได้เลยในขณะเดียวกันไม่ว่าจะเป็นตัวของไฟล์ RAW กับตัวภาพนิ่งก็ยิงรัวกันได้แบบเหลือๆล้นๆไม่รู้จะไปทำอะไรมากกว่านี้นะเพราะฉะนั้นการกดปื้ดเดียวยาวๆได้ขนาดนี้ถือว่าเหลือเฟือแล้วนะครับเหลือเฟือสำหรับการใช้งานเลยทีเดียวใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ใน description ด้านล่างเอาไว้ให้ละกันนะครับพร้อมเข้ารับประกันและก็มีตัวแทนจำหน่ายอย่าง Advanced Photo System ในประเทศไทยใครที่สนใจเข้าไปกดซื้อกดตามกันได้เลยสำหรับวันนี้ผมรชาติซีแล้วก็ชาย HYPER PIXEL ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้โอกาสหน้าเราจะกลับมารีวิวอุปกรณ์สินค้า IT อะไรที่น่าสนใจอีกอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ที่จะไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพวกเราสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ
HYPER PIXEL.